ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเสียงติงนะครับ วิธีการแก้เสียงติงของนักเรียนที่เริ่มหัดตีตะโพนนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเสียงติงนะครับ นักเรียนพวกนี้นะครับ เรียนมาเบื้องต้นมาบ้างแล้วนะครับกำลังพัฒนาเรื่องเสียงให้สมบูรณ์อยู่นะครับ อ่าดูทีละใบครับ อ่าหยุดก่อน ขอฟังเสียงนี้ เสียงติงน้อยเกินไปทำยังไงครับ ถ้าน้อยเกินไปต้องล้วงมือเข้าไป เพิ่มเสียงเกร็งปลายนิ้วตีครับ เอาใหม่ครับ อ่า ปลายนิ้วเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราจะใช้เกร็งปลายนิ้วนิดนึงนะครับ อ้าวตีเพิ่มครับ อ้าวดีขึ้นไหมความรู้สึกว่าเป็นยังไง สมบูรณ์ไหมอ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ โยโกะอ้าวตี ยังมีเสียงแปะอยู่ต้องแก้ยังไงครับลูก อ่าลองใหม่ ตีใหม่ อ่า เราใช้แรงได้ดีแล้ว เราวางมือได้สวยแล้ว แต่นิ้วของเรายังวางหน้าในหน้ากองยังไม่ถูก ลึกสูงเกินไป วางประมาณนี้ถึงจะดี อ้าวตีลูก เอาใหม่แก้ไป แก้ไปเรื่อย อ้าวเสียงติ้ง อันนี้คือลักษณะของคนที่มือยาวครับ มือยาว ถ้าตีตะโพน ตึงๆ จะไม่สามารถตีเป็นเสียงได้เลย เพราะว่านิ้วแตก เดี๋ยวลองใหม่ ตีใหม่ อ้าว เราต้องเก่งนิ้วด้านไหนครับ อ่า เก่งนิ้วยังไงครับ สี่นิ้ว อ่า ใช้แรงเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่งครับ โอเค จรวดมา นิ้วโป้งตั้งครับ อ่า อย่างแรก ตีครับ อันนี้ยังมีนิ้วกระพืออยู่ครับ ถ้านิ้วกระพือ ก็จะไม่สามารถตีเป็นเสียงได้ เพราะว่านิ้วจะกลับไปโดนหน้ากองอีกครั้งหนึ่ง จะมีเสียงแป๊ะๆเกิดขึ้น เขาเรียกเสียงกาบ ตีครับ เห็นไหม เสียงแป๊ะเห็นไหม ตีใหม่ครับ อ่า กระชากให้เร็วกว่านี้นิดนึงครับ เก่งนิ้วอย่าให้นิ้วกระพือ ทำยังไงอ่ะ ลองดิ วิธีการแก้ อ่า ดีขึ้น เอาใหม่อีกทีหนึ่ง เอาละ อ้าว ตี อันนี้คือปลายนิ้ว และก็มือนิ้วยังแตกอยู่ ลองตีใหม่ครับ นิ้วโป้งตั้งครับ ลงให้เต็มเสียงครับ ดึงมือให้เร็ว หนึ่ง สอง สาม นั่น เอามาอีกทีนะครับ ดึงมือให้เร็วกว่าเดิม อ่า นิ้วยังแตกอยู่นะ แก้เรื่องนิ้วนะครับ มาครับ อ่า อันนี้คือ เปิดมือขว้างคนนี้เสียงติงที่เราพูดคือ ติงตุ๊บไม่ใช่ติงตุ๊บ อ่าลงมา ต้องเปิดมือให้ได้เสียงเหมือนเสียงที่เราพูดตีไป นั่นแหละ อ่าโอ โอเคตัวเล็กมา นี่อันนิ้วยังสะบัดอยู่นะครับ เห็นไหมสังเกตดูครับนิ้วยังสะบัดอยู่ แก้ให้แก้นิ้วไม่ให้สะบัดให้ได้ ตีครับ นั่นแหละครับดีขึ้นครับ ดีขึ้นครับ ดีขึ้นครับมาละนี่ละสำคัญนะครับ ฟาดตุ๊บลงไปแรงเกินไปไหนขอฟังเสียงติงอีกทีหนึ่ง ยังมีเสียงป้องอยู่ต้องทำนิ้วยังไงเก่งนิ้วอีกนิดนึงเก่งนิ้วกับข้อแขนอีกนิดนึง ดีครับดี ดีครับตีไปเรื่อยๆอ่าอย่าฟาดครับ ให้มันรู้สึกอ่านิ้วยังสะบัดอยู่ครับเก่งนิ้วไว้ เก่งนิ้วไว้ เก่งนิ้วไว้ ตุ๊บครับ ติงตุ๊บครับ ติงตุ๊บครับ อย่าสะบัดนิ้วครับเก่งนิ้วให้ได้วิธีการแก้คือต้องเก่งนิ้วเก่งข้อแขนนะครับอย่าให้นิ้วสะบัดเสียงมันจะไม่มีเสียงกาบเกิดขึ้น ตีนะครับ อ่าเห็นไหมนิ้วแตกแน่นอนถ้ากดเสียงตุ๊บแล้วเป็นอย่างนี้นิ้วแตกแน่นอนขอใหม่ครับตีใหม่ นั่นแหละ นั่นดีครับ อ่า อ่า อ่าโอเค อ้าวมา อ่า อันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคครับในระดับหนึ่ง แบบฝึกหัดก็คือ ติงตุ๊บ หยุดติงตุ๊บ หยุดติงตุ๊บทุกคนท่องครับหนึ่งสองสาม ติงตุ๊บ หยุดติงตุ๊บ หยุดติงตุ๊บ หยุดติงตุ๊บทุกคนปฏิบัติครับหนึ่งสองสาม ติงตุ๊บ หยุดติงตุ๊บ หยุด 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 เราจะแก้ไปเรื่อยๆนะครับ แก้มือเสียงน้อยดันมือเข้าไป โอเคครับวันนี้เราก็พบกันเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ